ครับสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ครับผม สวัสดีทางเพจ Facebook นำด้วยครับเด้อบ่าวต้นแฟนเพจครับผมมื้อนี้สิมาซ่อมโทรศัพท์ให้ลูกชายครับผมนี่
ตุ๊ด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 
หน้าจอแตกครับผม
อ่า
หน้าจอ สี่สิบเจ็ด ครับ เรียวมี สี่สิบเจ็ด อันนี้แกะฝาหลังออกมาแล้วครับเด้อนี่แกะฝาหลังออกมาแล้วเฮาก็สิมาขันน็อตกันครับ
ตุ๊ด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  มันเดียว
เก็บความรู้ง่ายๆครับบ่ต้องไปเปลี่ยนร้านก็ได้เนาะแต่สำหรับผมนี่เปลี่ยนเองครับคันเปลี่ยนร้านก็สิแพงโพดเฮาก็สิมาขันน็อตกันพี่น้อง
โอเค ตุ๊ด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 ตา โอเคโอเคเลย
ขันน็อตออกกันครับผม
<laughs>
มาขันน็อตออกครับ
ชื่ออะไร
ขันออกหมดทุกตัวแล้วครับเนี่ย
คันสิ
ขันน็อตออกหมดทุกตัวแล้วครับเด้อเราก็จะขันน็อตออกหมดทุกตัวเลยนะครับผม
ตกมาเด็ก
หาผ้าห้องบ่
อืม
หาผ้า
อืม
อืม
เอาแนวมาห้องน็อตอยู่อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดเอ้าเอาผ้าหยังมาน่ะ
อืมก็ผาได้เหยียบเออว่างเส้นน่ะโอเคครับผมเจเจ
อันนี้บ่ได้เป็นบ่ได้เป็นช่างนะครับเด้อแค่ที่มาสอนเก็บความรู้จักหน่อยเนาะผมบ่ได้เป็นช่างนะครับเด้อเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาวางไว้
เฮ็ดให้เป็น
ไอ
เออเล่นได้เล่นเล่นได้อะเล่นอ่ะอย่าเทเล่นนะไม่เทไม่เท
วิทยาทานครับผม อันนี้ก็สิซ่อมเองตลอดครับผม
ถือเล่นไว้
กันหน้าจอแตกครับผม
นี่เจเจ
ผมก็จะซ่อมเองตลอดเนาะ
อืม
ผมก็จะบ่ค่อยไปร้านได้พี่น้องเด้อ
อืม
อืมอร่อยนะอร่อยไหม
เอ๊ะ
พอพอแอะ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 โอ้
โอ้ย
วางไว้เนาะเก็บเก็บใส่กล่องกันเลยกาวกาวมันนี่บ่
เออเก่านั่นน่ะ
อันนี้ไง
แม่น
มาเรามาเก็บของกันเลยจีเจอ่ะมานี่จัดเรียงอย่างนี้นี่แล้วเราก็ปิด
บิ๊ก
very good
อะไรพูด
ฉีดยาไหม
อัดอันนี้อัดวิดีโอไว้เพื่อเพื่อกันลืมนะพี่น้องแล้วก็แนะนำไปพร้อมเนาะผมบ่แม่นช่างซ่อมโทรศัพท์เด้อพี่น้องเด้อ
เจาะกันเลย
แต่ก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ซ่อมง่ายๆครับผม
อู้ว้าว
โอ้โห
หน้าจอผมก็ซื้อมาแพงเลยครับสี่ร้อยกว่าบาท
สี่สี่
หน้าจอเนาะ
หนึ่ง
สองสี่สี่สอง
ของ
สอง
สอง
สาม
ของพ่อใส่นะครับเนาะสี่ร้อยกว่าบาท
สี่
ดูดูดู
ห้า
โอ้
หก
กันได้โอเคแล้วที่ที่ต้องในสีเขียว
นะครับ แกะนอนลงหมดแล้วก็
หนึ่ง สองนี่
สอง อู้
สาม
แกะนอนลงหมดแล้วก็มาแกะนี่ครับผม
สี่ห้า หกแปดแปดเก้า โอ้
เอาหน่อยมั้ยเอาแบนๆมาด้วยให้ควงแบนมา
ยัง นี่บอก
อันแบนๆนะให้ควงนะ
แบนแบนเดี๋ยว
เป็นเป็น
เอา
เป็นเป็น
เอาพ่อแนบแค่ซิมนี่เอา
เออ อันนี้สิเอาพลาสติกก็ได้นะครับเด้อแต่อันนี้ผมเอาเป็นไขควง
เอาลูก นี่
มันจังนั่นเนาะ หรือจะเอาเล็บก็ได้แต่ผมมีเล็บพี่น้อง <coughs> นี่ครับ นี่แก้อองซีนะครับได้เลย
เออ
มาจีเจเรามานับกันเลย
นี่
แล้วก็แล้วก็
ใครมีเล็บก็ใส่เล็บก็ได้ครับ
นี่ที่สิบบาท
นี่
เดี๋ยวเรามาเก็บของกันนะ
นี่ครับว่าจะประมาณนี้นะพี่น้องเนี่ยนี่
นี่คำนี้
ครับผมแกะออกมาแยกชิ้นมาแล้ว
สีคำไหมล่ะ
ถอดแบตครับผม ถอดขั้วแบตออกนี่ครับ ถอดสายเพ่สายนั้นมันครับสาย นี่
เฮ้ยอย่าจออย่าจอ
อันนี้มันสิแน่นแน่นะครับเด้อ เอาพลาสติกมาพอเด้อ
พลาสติกเอาพลาสติกอืม
นี่พลาสติก บอนั่นนะ
ติกไหนเนี่ย
เออ
เออเนี่ย
โอ้มามาขอนะ
นี่ครับ
โอ้สีเทน่ะ
เอานี้งัดเอาครับเนี่ยน้อยนึงเนี่ยนี่นี่นี่ สายแพร่ออกแล้วครับ สายแพร่ออกแล้วเขาก็มา เอาหน้าจอออกนะครับเนาะ หน้าจอควรใส่ฮอตแอร์นะครับเด้อ
โอ้โหแต่งมาได้โอ้
หน้าจอควรใส่ฮอตแอร์นะครับเด้อเอาออก
หนึ่ง สอง
นี่ออกแล้วครับ นี่ออกแล้วพี่น้อง นี่ครับหน้าจออันเก่าแตก
สามสี่สี่ห้า หก เจ็ดหนึ่งสี่สอง
แล้วก็มาเบิ่งว่ากาวที่ติดอยู่นี่ ติดหลายบ่
ตอนนี้ตอนนี้ ที่ยังไง มึง สี่สี่ อ่า
ฮึ
เบิ่งกาวว่าว่ากาวมันติดหลายบ่นะครับเนาะเอาก็แค่ๆออกก็ได้ครับผม
สีเขียว
นี่ครับอันมีเศษกาวเราก็แค่ๆออกเอาเนาะครับเนาะ หน้าจอไหมพอเด้อ
อยู่ในกล่องไง
ประมาณนี้นะ
อันนี้หน้าจอใหม่ครับผมนี่
อ่ะ
นี่
เอาใส่
อันนี้หน้าจอใหม่แล้วพี่น้องได้นี่นี่ ครับ เดี๋ยวสิเทสเบิ่งกัน อันดับแรกก็ test เบิ่งกันนะพี่น้องเด้อ test เบิ่งกัน test หน้าจอเบิ่งก่อนครับผม อันดับแรก ว่าหน้าจอสิติดบ่ test เด้อครับเด้อ test อันนี้ test ซื่อๆ
อย่าอย่าอย่าวางไว้ อย่าเล่นของพ่อนะ อ่ะ
โอแป้งเดียว
เก็บใส่กล่อง มาเล่นอันนี้กันเลย
อ่าครับผมนี่ครับผม
มาเลย
ติดแล้วพี่น้องเนี่ยอันนี้เฮา test เบิ่งเนาะ
จะคน
เฮา test หน้าจอเบิ่งครับเนี่ยนี่ test หน้าจอเบิ่งว่าหน้าจอใช้ได้บ่ คันหน้าจอมันใช้บ่ได้มันก็สิบ่ขึ้นจังซี่เนาะ นี่ ขึ้นแล้วครับเนี่ย นี่ อันนี้คือว่าใช้งานได้ครับผมเนี่ยนี่ เบิ่งครับผมเบิ่งเป็นคติทานเป็นตัวอย่างเนาะ บ่ต้องไปล้างอะไรครับผม เปิด Google ขึ้นฮู้หมดครับนี่สมมุติมาตรงอันนี้ผมเปลี่ยนหลายรอบแล้วครับเนี่ย เครื่องนี้ผมเปลี่ยนประมาณ สาม สี่ สี่รอบแล้วอ่าโอเคได้เนาะครับนี่โอเคแล้วครับเนี่ย
เที่ยงคืน
อันนี้ติดแล้วเนาะครับเนาะ
เที่ยงคืนได้หรอเนาะ
หนึ่ง
อันนี้หน้าจอเก่านะครับเด้อนี่นี่อันนี้หน้าจอเก่าอันนี้หน้าจอใหม่ครับผม
เอามา เอามาเดี๋ยวไปเก็บ
นี่ นี่ครับผม
เอ้ย
อันนี้ก็ ถือว่าได้แล้วเนาะเดี๋ยวผม
โอ้ย
ปิดเครื่องก่อนครับ ปิดเครื่องก่อนพี่น้อง
สองสามสี่ห้า หกแปดแปดเก้า
นี่ครับ
เนี่ยโอ้โหพ่อ
หนึ่ง
เต็มข้อเบิ้ง เต็มข้องไอ้เนี้ย
ครับปิดเครื่องปิดเครื่องครับผมปิดเครื่องท่ากาวเนาะ
แบงค์เท่าไหร่ล่ะ เจ๊อ่ะ
ครับผม ปิดเครื่องท่ากาว เดี๋ยวผมท่ากาวก่อน
โอ้ย
ปิดเครื่องทากาวครับผม แกะออกคือเก่าครับผมเอารูปแบบเก่าเนาะ แล้วก็มาเบิ่งหน้าจอ เฮ็ดค่อยๆนะครับผม เฮ็ดแห้งบ่ได้
เอาชี้ต่อดิ
หน้าจอใหม่เฮ็ดแห้งบ่ได้ครับผม
แต่งกันนะ
นี่ เบิ่งเป็น
เจ๊บีบเลย
ตัวอย่างก็ได้ครับผมบ่ต้องไปเสียเงินหลาย
อืมอืม
ให้ทางร้านเนาะทางร้านก็พันกว่าบาทพุ่นเด้ครับ พันเจ็ด อันนี้เราซื้อมา
เก็บอืม
เก็บอี
ประหยัดต้นทุนเอาครับผม
เก็บอี
หน้าจอสี่ร้อยกว่าบาทก็ใช้ได้โดนอยู่เด้ครับหน้าจอก็ได้
ไหม
คันเราว่าถ้าเราบ่เล่นหนักเนาะ ก็ถือว่าโอเค
เอามา
ไม่ใช่เนี้ยใช่ไหม
ช็อกโกแลต
อุ้ย
เดี๋ยวผมเอากาวออกก่อนครับกาวเก่ามัน
อุ้ย เฮ้ย
ที่ผมเปลี่ยนหน้าจอให้ลูกชายเนาะ
W
เราเก็บกันเลย
เครื่องนี้ผมเปลี่ยนประมาณสี่เที่ยครับหน้าจอนะ
โอ้
แตกหมดหน้าจอ
ติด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 
มาเรามาเล่นกันเลย
อันนั้นก็
อ่ะเนี่ย มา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 เล่นอ่ะอ่ะ
ประมาณสี่เที่ยครับผมเปลี่ยนให้ลูกชายเครื่อง
เออนะ
บุญ
นี้เนาะ
ติด
ก็
อู้
มีดีก็สิมาแนะนำกันครับผมบ่ต้องไปเสียล้านเนาะ
เอ้ย
ช็อกโกแลต เจคุกกี้
ใช้งานได้คือเก่าครับผม
เนี่ย
ใช้งานได้ดีคือ
อืม
มานั่ง
เก่าเนาะแต่หน้าจอเราบ่ถูกของ แบบว่ามันเปิดแล้วบ่ติดเนาะ
ว้าวตึ๊ดตึ๊ด เราต้องทำอย่างนี้
นี่ครับ
อันนี้นี่
อาร์มบอย
วิธีการแกะก็คันเบิ่งบ่ทันผมก็เบิ่งใน YouTube ก็ได้เด้อครับเด้อ
หนึ่ง สองสาม
วิธีการแกะ
เออ
อาจจะมีเสียงเด็กน้อยรบกวนแหน่ก็เสียงลูกชาย ผมเองแหละครับดื้อคักครับผม
ก็ เออ
เออ
นี่ครับ
ไปไหน
เอานี่สิ
อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บใส่กล่องเลย
โอเค
เดี๋ยวผมเอากาวออกมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่ง โอ้ หนึ่ง
แม่งแขวไม่บ่
สองสาม
อันนี้บ่ได้จบช่างเด้อพี่น้องเด้อศึกษาเอาครับผม
ห้า แปดเก้า หนึ่ง
ผมเคยไปเปลี่ยนอยู่ร้านแล้วมันแพงเกินไหม พันเจ็ด
สอง
พันแปดสองพันกว่าพู้นเนาะ
สาม
ผมก็เลยศึกษาเอาครับผม
ห้า หก
ว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิประหยัดต้นทุนเนาะ ก็นี่แหละครับ
เจ็ด
เจ็ด
แปด
เก้า หนึ่ง
สิบสี่สิบ
ชุด อุด
สิบเอ็ด
กาวเลย
อุด
สอง
ทากาวครับ
สามสี่
สี่ห้าหกแปด
ทากาวพี่น้อง ทาตามมุมนะครับบ่ต้องไปทาหลาย ทาตามมุมครับ
โอ้ยเยี่ยมแบบ
เกสโทรศัพท์
ไม่เขียวไป
ทาตามมุมเอาเด้อพี่น้องเนาะ
ตบตวง
โอเคนอนอยู่บนเลยสีเดียว
Happy birthday
อย่าบังพ่อเด้อแนมบ่เห็นนะ
อย่าบังพ่อมานี่มานั่งนี่อืม โอเคไหม
โอเค
อย่าไปนั่งไปนั่งตรงเดิมไปไป
ทามุมทาขอบครับผม
เออ อ่ะเอาไปเล่นอืม อืมเล่น
หนึ่งสองสาม
อืมบายเป็นของพี่
พอได้แล้วก็ เอาใส่เลยครับเนี่ยนี่ โอ้ย นี่ครับ
นี่โทรศัพท์ใหม่ของเจเจอ่ะเล่นไหม
กด กดให้มันเสมอกันครับผม
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เจาะเลย
หนึ่งสอง
กดให้มันลงครับให้หน้าจอลงเนาะ ให้ให้ลงรอยเก่าแล้วครับว่าไงก็ลงให้ลงรอยเก่าแล้วครับผม
เอ้า
ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อบ่แม่นช่างซ่อมครับผม แต่มาให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ
Happy birthday
ก็บ่ได้เก่งครับผม
อู้ฮัลโหลครับ
คนเรามันก็บ่ได้เก่งทุกคนเนาะครับเนาะ
ฮัลโหล
ว่าแต่เราศึกษาเอาครับผม
ฮัลโหล อันนี้โซลา
ศึกษา
โทรหาเจเจดีกว่าฮัลโหลไม่มีใครรับ
ศึกษา
ไดน็อตเหรอ
ประกอบเลยครับด้วยเนี่ยประกอบแล้ว ศึกษาเอาครับผม อันใดเราสิบ่ได้เสียเงินหลาย
Happy ตุ้ยทีวี
โอ้ย
<laughs> เจาะเลย แล้วก็ติดฟิล์มบ่
นี่สิ
แล้วพ่อติดฟิล์มไหม
นี่ครับผม
โอ้ย
โอ้ยพ่อปิดฟ้ากาวเนี่ยกาวมันย่อยอ่ะ
แล้วก็สิขันน็อตครับเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ฝาหลังเนาะ
ขันน็อตฝาหลังก็บอกเขาสิเนาะเจเนาะพ่อไม่รู้เลยเนาะมันบอกเนาะเจเนาะ
ขันน็อตให้เรียบร้อยพี่น้องคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับเด้อคลิปนี้คลิปอาจสิยาวแน่ครับผมขอโทษขออภัยเด้อ
ใส่เลยเนาะมันบอกเจเจเนาะเจาะเล่นสนุกเนาะเก็บด้วยนะถ้าไม่เก็บตีนะ
ไม่จุกกันนะดิ
อ่ะเก็บเก็บเก็บใส่กล่องเลยเก็บเก็บ
อืมโอเอโอเค
เก็บเก็บเร็วๆเก็บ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 
เก็บเก็บ ไอ้พัด
เก็บนี่ที่
คลิปนี้อาจจะยาวนะครับเด้อเบิ่งเอาครับผม
อี
เออเล่นไปเลย
เบิ่งจนจบกะสิโอเคอยู่เนาะ
มา
ซ่อมง่ายๆครับหน้าจอสำหรับหน้าจอก็เปลี่ยนแบตนี่ง่ายที่สุด
เหลือจักน็อตพ่อ
หน้าจอกับเปลี่ยนแบตนี่ง่ายกว่าหมู่นะครับเนาะแต่คันเรื่องอื่นเราก็ต้อง พึ่งช่างคือเก่านะครับเนาะ
อืมสร้างเฮ็ดยากกว่านี้เนาะ
อืมอันนี้เราซ่อมเพื่อใช้งานครับผม ซ่อมให้ลูกชาย
นั่นน่ะ แม่นเนาะ Happy Birthday
มันเล่นพังมาหลายหน้าจอแล้วเป็นเกือบห้าจอแล้วมั้ง สำหรับตัวนี้เนาะ
แม่นหาจอสิบจอมั้ง
ซื้อเครื่องใหม่ได้เลยแต่บ่ซื้อครับตัดเส้นมันให้มันใส่จั่งซี้ล่ะ
我就搞哪里？
ซื้อเฮ็ดหยังวะ
嗯，对不起。
เนาะพ่อ
嗯嗯嗯
ผมไม่ซื้อหรอกเล่นโทรศัพท์เก่าอยู่
嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯，
ใช้งานได้ปกตินะครับเด้อนี่ใช้งานได้ปกติ
嗯
เค้ก
เค้ก
เพราะเราบ่ได้ไปยุ่งอันแนวอื่นเลย
Happy Birthday
เราเปลี่ยนแค่หน้าจอครับผม
อืม ที่สอบเป่าที่นอน
เราเปลี่ยนแค่หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
เอาใส่ที่ซื้อ
ขันน็อตให้ครบคือเก่าครับผม เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะแบ่งปันกันครับผม บ่ต้องไปร้านครับผม บ่ต้อง บ่ต้องเสียแพงครับผม ไปร้านก็พันหกพันเจ็ดบางทีก็ฮอดสองพันเนาะ คันรุ่นใหม่ๆแหน่ก็ได้ นี่ครับ แล้วครับผม จบเรียบร้อย
เปิดระบบ
ใช้ไปใช้ไป
เหม็นเนาะบักห่าหาอาบน้ำ
อืมอย่างที่ชื่อ
เสียบไหม
เสียบเถอะเป็นบ่มี
อืม
แบตมันจักเปอร์เซ็นต์น่ะ
ไอ้ใส่กาบหลังมันครับนี่นี่ครับ กาบหลังก็สิใส่กาวเนาะ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยว
ห้าหกแปด
ใส่กาบหลังละโอเคนะครับเนี่ยใส่กาวแล้วก็แปะลงเลยครับผม
เก้า
อืม พ่อยังบ่ได้ใส่กาวเลย
หนึ่ง
ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม
สองสามสี่ห้า
สวัสดีครับ